ผมเชื่อว่าในตอนนี้ผู้เล่นหลักแสนคนกำลังผจญภัยอยู่ในเกม Dragon's Dogma สอง แบบลืมวันลืมคืน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว และอาจจะมีกล่องข้อความบางอย่างที่ผู้เล่นมองข้ามไปและไม่ได้สนใจมัน แต่มันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงถ้าไม่เตรียมรับมือกับสิ่งที่ตัวเกมพยายามจะบอก
何？
ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณเป็นผู้เล่น Dragon's Dogma สอง แล้วก็จะขอแนะนำให้รู้จัก Dragon Plague Dragon Plague คือโรคระบาดชนิดหนึ่งในเกม Dragon's Dogma สอง ซึ่งโรคนี้จะติดได้เฉพาะใน pawn เท่านั้น ไม่ได้ติดกับ Arisen หรือว่าตัวละครหลักของเรา สาเหตุของการติดโรคนี้ยังไม่แน่ชัด มีการสันนิษฐานว่าอาจติดมาจากการที่เรานำกองกำลังพลังมิตรภาพของเราเข้าไปสู้กับมังกร แล้วมังกรตัวนั้นใช้ท่าโจมตีบางอย่างใส่ตัว pawn ที่น่าจะเป็นท่าจ้องตาทะลุถึงหัวใจแล้วปลุกความหวั่นไหวที่ก่อตัวในใจฉัน ในช่วงแรกที่โดนนั้นอาจจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
I'm fine. Really? Absolutely. I'm fine.
เมื่อวันเวลาผ่านไปได้สักระยะ จะมีกล่องข้อความขึ้นมาแจ้งเตือนว่าให้ระวังโรค Dragon Plague ให้ดี ที่สันนิษฐานได้ว่ามี pawn หนึ่งในสามตัวในปาร์ตี้ของเรานั้นกำลังติดโรค Dragon Plague
I didn't do it! Okay. Everybody just calm down.
ที่อาจจะเป็นตัว pawn ที่เราสร้างขึ้นเอง หรือว่า pawn อีกสองตัวที่เราจ้างมาจากผู้เล่นคนอื่นๆ ก็มีสิทธิ์ติดโรค Dragon Plague ได้เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้โรคนี้ติดตัว pawn ไปเรื่อยๆ เมื่อเรานอนพักที่โรงแรมในเมือง ในคืนนั้นที่เรากำลังหลับอยู่ pawn ที่ติดโรคจะกลายเป็นมังกรมาฆ่าทุกคนในเมืองจนตายทั้งหมด ไม่ว่าตัวละครนั้นจะสำคัญต่อ quest แค่ไหนก็ตายเรียบทั้งเมือง แต่ก็อาจจะมีบางตัวที่รอดเอาไว้ให้ดูเล่นบ้างแหละ ส่วนตัวที่ตายไปก็ไม่ได้ตายแล้วตายเลย ยังสามารถใช้ Whetstone ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้าจะทำให้ฟื้นกลับขึ้นมาทั้งหมดนี่ต้องบอกเลยว่าตามหาหินคืนชีพนี้กันตาเหลือกแน่นอน ส่วนวิธีสังเกตว่า pawn ตัวไหนติดโรค ตอนนี้รู้เพียงแค่สามวิธี วิธีที่หนึ่งคือสังเกตที่ดวงตา ดวงตาของ pawn ที่ติดโรคจะมีสีแดงก่ำ เฟดจางกับเข้มสลับไปมา จ้องไปที่ดวงตาเขาจะรู้ว่า pawn ตัวนั้นติดโรคหรือไม่ วิธีที่สองคือให้สังเกตท่าทางการตอบโต้ของ pawn ถ้า pawn ที่เป็นปกติไม่ติดโรคจะคอย support และ cheer up เราอยู่ตลอดเวลา และถ้าเป็น pawn ที่ติดโรคจะแสดงอาการต่อต้าน ไม่ฟังคำสั่ง หรือพูดอะไรบางอย่างที่ประหลาดๆออกมา
You needn't command me at every turn. I know what To do.
<laughs> I was acting. Or was I?
วิธีที่สามคือสังเกตที่ตัว pawn จะแสดงอาการปวดหัวและเอามือจับหัวอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้สามวิธีนี้แล้วก็ลองไปสังเกตที่ pawn ดูจะรู้ว่าติดโรคหรือเปล่า ถ้ารู้วิธีสังเกตแล้วก็ต้องรู้จักวิธีรับมือกันบ้าง ก่อนที่ภัยพิบัติระดับ Dragonsplague จะเกิดขึ้น ถ้ารู้ว่า pawn ของเราที่สร้างขึ้นมานั้นติดโรคมาแล้ว ให้โยนลงน้ำไปเพื่อทำการ reset ใหม่
Oh, no.
แล้วค่อยมาคืนชีพ ถ้าเป็น pawn ของผู้เล่นอื่นก็ส่งกลับไปคืนแล้วจ้าง pawn ตัวอื่นมาแทน เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันโรค Dragonsplague ได้แล้ว ทีนี้ก็สามารถออกไปผจญภัยตามล่าสมบัติต่อกันได้เลย เป็นไงกันบ้างสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับ Dragonsplague ของเกม Dragon's Dogma สอง ตอนที่ทำคลิปเกมนี้เกมเพิ่งออกได้เพียง สี่ วันเท่านั้น อาจจะมีข้อมูลที่ยังไม่ครบและผิดพลาดกันบ้าง หรือใครเล่นเกมแล้วเจอเหตุการณ์แบบไหนก็ลองมาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่าง รบกวนกดไลค์เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นหน้าแรก กดแชร์ไปให้คนที่รู้จักและกด Subscribe เอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปหรือ live stream ที่จะมาเกือบทุกวัน ยังไงขอฝากด้วยนะครับ